เลิกเรียนแล้วจ้าตอนเย็นแล้วจ้า
กลับบ้านกันดีกว่าพี่ฝน
กลับบ้านทำไมเพิ่งจะเลิกเรียนเองตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นแวะเล่นที่สนามเด็กเล่นข้างๆโรงเรียนกันดีกว่าพวกเรา
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กบอพูดว่าไงหรอ
โบบอกว่าแวะเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้
แวะเล่นตรงนี้ใช่แล้วนี่ไงตรงนี้มีที่กระโดดสูงใครสามารถกระโดดได้คนนั้นจะเก่งมากเลย
รอด้วยพี่ฝน
นี่ไงพี่ฝนสามารถกระโดดได้ข้ามได้ด้วย
กระโดดนำไปคนเดียวเฉยเลย
มาทางนี้ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยล่ะขอบอก
เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าสไลเดอร์ตรงนี้น่ะ
เย้
นั่นไง
ฮะอะไรเดี๋ยวก่อน มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ
เขาจะมีลูกบอลอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกไปไหนอะ
น่าจะหล่นลงไปข้างล่างแล้วนะเขาวิ่งขึ้นมาใหม่แล้ว
เป็นไงหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้นี่เหมือนโดนอะไรกระแทกเข้ามาเลย
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวขอไปเล่นอีกรอบนึงก็แล้วกัน
ฮะอีกรอบหนึ่งเหรอพี่ฝน
ใช่สนุกมากเลยมาแล้วเข้า
บู
บ้ามาแล้วกระโดดได้หรือเปล่า
บูบู
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นี่เลยเรามาเล่นสไลเดอร์พร้อมกันหลายๆคน
ระวังด้วยพี่ฝน
เดี๋ยวก็เถิบมาทางนี้หน่อยดีกว่าเพื่อนจะได้เล่นด้วย
มาแล้วมาแล้วพี่เอกกลับมาแล้ว
เอาละนะ1 2 3ไปเลย
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน เหมือนมีใครบางอย่างลอยไป
เดี๋ยวก่อน
เดี๋
ทำไมต้องมาโดนแต่พี่เอกคนเดียวเนี่ย
ยวเป็นไงมั่งอ่ะ
ก็มึนๆหัวนิดหน่อย
แล้วเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เหมือนกับว่าจะมีลูกบอลวิ่งออกมากลางสไลเดอร์นะ
จริงเหรอ
จริงดิ
เอาแล้วเดี๋ยวก่อนเพื่อนเราหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
นั่นน่ะทีเข้าไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนหายไปไหนแล้ว
ฉันว่าอาจจะโดนลูกบอลกระแทกไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงเจอแล้วนึกว่าหายไปไหนแล้วซะอีก
ฉันเพิ่งวิ่งกลับขึ้นมาได้นะ
ดูท่าทางสไลเดอร์อันนี้พวกเราน่าจะเล่นพร้อมกันไม่ได้พี่ฝนอยากจะเล่นแบบเครื่องเล่นที่แบบว่าเล่นพร้อมกันได้ด้วยนะ
พี่ฝนจะเล่นเครื่องเล่นอะไรที่เล่นพร้อมกันได้อะ
งั้นเอาอย่างนี้พอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้วพวกเรา
หมายความว่าไงเนี่ย
เรานั่นนะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วแต่แบบว่ายังไม่เคยไปเล่นที่สวนสนุกพร้อมกันมาก่อนเลยนะ
อ๋อคือจะไปสวนสนุกว่าอย่างนั้น
<laughs> ใช่แล้วล่ะเห็นก็บอกว่าสวนสนุกเนี่ยนะจะสวยมากๆเลยโดยเฉพาะตอนเย็นนะเขาจะเปิดไฟ
ผมก็ได้ยินมาแบบนั้นนะครับ
ใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้เราปั่นจักรยานไปเล่นที่สวนสนุกกันดีกว่าไหมอ่ะ
ปั่นจักรยานน่ะเหรอครับ
ใช่แล้วปั่นจักรยานไปเล่นที่สวนสนุกกันดีกว่า
ทำไมฉันถึงขึ้นมายืนบนจักรยานเนี่ย
มาแล้วค่ะเบอร์ปุ๊กปิ๊ก
รอด้วย
ทุกคนเดี๋ยวเรานะปั่นจักรยานไปนะระหว่างทางเราก็จะเจออะไรบางอย่างข้างทางที่แบบว่าสวยๆมากเหรอ
มาแล้ว
นี่ไงท้องฟ้าสดใสมีต้นซากุระสวยงาม
แล้วเจ้าโบหายไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวโบก็ตามมาละมั้ง
โบ
นี่ ไงเราออกมาแล้วจากโรงเรียนเรา
รอฉันด้วยดิฉันปั่นตามไม่ทันน่ะ
กลิ่นหอมๆมากเลยนะแถวนี้น่ะ
เขาขายทาโกะอยู่ข้างๆทางอะน่ะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงดิ
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวก่อนกลับบ้านเรามาแวะซื้อทาโกะกันดีกว่า
รอด้วยพี่ฝน
นั่นไงสวนสนุกในเมืองซากุระไม่ค่อยไกลจากบ้านพวกเราเท่าไหร่เลย
สวนสนุกของอาจารย์มะเหมียวเหรอ
รอฉันด้วยสิคะเนี่ยตอนนี้ฉันเพิ่งจะมีบทพูดเองนะคะเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวนี่ไงคะพวกเรามาถึงแล้ว
ว่าแต่ว่า เมื่อกี้พี่สาวคนสวยเขาเดินข้ามถนนทำไมทุกวันน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาก็เดินข้ามถนนทุกวันแบบนี้เป็นปกติแล้วนี่นา
บอกว่ารอฉันด้วย
ปุ๊กปิ๊กนายไปไหนของนายอ่ะ
ฉันยังปั่นตามไม่ทันเลย
นี่ไงเรามาถึงสวนสนุกว้าว สวยจังเลย
ผมว่าเราเข้าไปรอในสวนสนุกก่อนดีกว่านะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมที่สวนสนุกตอนเย็นๆไม่เห็นจะมีใครมาเหรอ
ฉันว่าเขาน่าจะมาเที่ยวกันแล้วก็เหนื่อยกลับกันไปหมดแล้วนะ
เหนื่อยกลับกันไปหมดแล้วงั้นเหรอ
ก็จริงนะพี่ฝนเพราะเขาเปิดตั้งแต่เช้าอ่ะ
เปิดตั้งแต่เช้าแต่แบบว่าตอนเย็นก็จะต้องมีใครมาเล่นสวนสนุกบ้างสิ
ลองขี่เข้าไปดูก็รู้
นี่ไง ไม่มีใครเหรอ
มีไงนี่ไงเขาก็ยืนเต้นกันอยู่ตรงนี้ไง
แต่ว่านี่คือมัดคอตของที่นี่แต่ไม่มีใครเลยแปลกจัง
ไม่มีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีจริงๆอะเด แล้วนั่นใครเล่น roller coaster อยู่
ลองเข้าไปดูดิ
ลองเข้าไปดูงั้นเหรอ
นั่นไงมีคนเล่นถ้วยหมุนอยู่เห็นเปล่า
อ๋อใช่จริงด้วยมีพี่สาวแล้วก็พี่ชายงั้นเอาอย่างนี้นะพวกเราเข้ามาเล่นกันดีกว่า
ว่าแต่ว่านั่งกันพอไหมเนี่ย
นั่งกันพออยู่แล้ว
บู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงเหรอ
เจ้าโบบอกว่าเวียนหัว
อะไรนั่นไงอาจารย์มะเหมียวยืนอยู่ที่โรงละครนั่นน่ะ
ใช่แล้วอาจารย์มะเหมียวเขาต้องควบคุมดูแลกิจการเขาอยู่แล้ว
ดีจังเลยนะมีสวนสนุกเป็นของตัวเองถ้าพี่ฝนมีสวนสนุกเป็นของตัวเองแล้วก็พี่ฝนนั่นนะจะเล่นสวนสนุกทั้งวันเหรอ
แต่ว่านี่เราก็เล่นกันมานานแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็จะมืดแล้วอ่ะพี่ฝน
อ๋อจะมืดไม่เห็นจะเป็นไรเลยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าที่สวนสนุกตอนเย็นๆนะเขาจะเปิดไฟด้วย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะฉันเริ่มรู้สึกหิวแล้วล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราแวะหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่านะครับ
เอ้ยจะว่าไปที่นี่เขามีไอศครีมสุดอร่อยอยู่นี่นา
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนขอไอศครีมรสช็อกโกแลตหน่อยครับ
ได้เลยนะครับตอนนี้ไอศครีมรสช็อกโกแลตอร่อยมากแล้วต้องการรสอะไรอีกงั้นเหรอครับ
ฉันอยากได้รสส้ม
ส่วนหนูอยากได้รสสตรอเบอรี่นะคะ
ของฉันเอาเป็นรสปลาทูได้ปะ
ปลาทูไม่มีครับผม นั่นๆอย่างนี้นะพวกเราหลังกินไอศครีมเรียบร้อยแล้วเราไปเล่นที่สวนสนุกกันต่อนะคะ
ไปเลยพี่ฝนเดี๋ยวกินไอติมเสร็จแล้วไปเล่นกันต่อ
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้า
บูฮูบูฮู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงเหรอ
โบบอกว่าอยากขึ้นรถไฟเหาะ
รถไฟเหาะเหรอ
ลองขึ้นดูดีไหมอ่ะ
รถไฟเหาะอันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ใช่รถไฟเหาะแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ roller coaster นี่นา
สวัสดีครับอันนี้เราขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ roller coaster อันนี้พวกเราขึ้นเล่นได้หรือเปล่าคะ ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ roller coaster อันนี้กำลังจะปิดแล้วละจ้ะเพราะว่าเย็นมากแล้วห้ามขึ้น
อ๋อแบบนั้นเองเหรอครับน่าเสียดายจังเลยนะ
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเล่นใหม่นะจ๊ะแต่แบบว่าเด็กๆห้ามเล่นลืมไป
อ้าวเด็กๆขึ้นไม่ได้เหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะอันตราย
แสดงว่าเรายังเล็กเกินไปเขาเลยไม่ให้ขึ้นน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเล่นอย่างอื่นดีไหมอ่ะ
เหลืออะไรให้เล่นอีกเนี่ยพี่ฝน
นั่นไงรถไฟเหาะ
รถไฟเหาะแล้วเราขึ้นได้เหรอ
ก็น่าจะขึ้นไปเล่นได้เหรอมั้ง
งั้นเราไปซื้อตั๋วกันเลยดีกว่า
ถูกต้องเลยรีบขึ้นไปเล่นรถไฟเหาะกันดีกว่านะพวกเรา
แล้วฉันกับโบขึ้นได้ใช่ปะล่ะ
จะดีเหรอจ๊ะจะไปเล่นรถไฟเหาะน่ะไม่น่าจะดีแล้วนะจ๊ะตอนนี้ตอนเย็นใกล้จะมืดแล้วนะ
เราขึ้นไปเลยดีกว่าพี่ฝน
แล้วทำไมพี่ฮานะจังเขาบอกว่าไม่ให้พวกเราขึ้นน่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
มาแล้วค่ะเบอร์
รอเดี๋ยวสิครับ
ตอนนี้พวกเราจะไปนั่งเล่นรถไฟเหาะกันแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละนะมาพอดีเลยเพราะฉะนั้นเราขึ้นได้แน่นอน
เขาไม่ได้ห้ามอะไรนะขึ้นเล่นรถไฟเหาะ
มาแล้วค่ะเบอร์ปุ๊กปิ๊กนั่นข้างหน้านั้นเราจะขึ้นไปด้านบนแล้ว
โห แล้วถ้าขึ้นไปถึงข้างบนรถไฟก็จะต้องพุ่งลงมาข้างล่างนะสิ
จะรู้สึกกลัวจังเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวไปนะครับ
นั่นไงขึ้นไปแล้วพวกเรา
โอ้
เอาละนะเอาละไปแล้ว
พี่ฝน
ฮะทำไมเหรอ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพิ่งจะรู้ว่ากลัวความสูง
เพิ่งจะรู้ว่ากลัวความสูงไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหายกลัวเองนี่ไงไปแล้
โอ้โหนี่ตีลังกาด้วยเหรอเนี่ย
ว โอ้ว้าวดูนี่สิเหมือนเราออกไปนอกอวกาศเลย
อือหือน่ากลัวน่ากลัวแต่สนุก
มาแล้วมาแล้ว สนุกจังเลยค่ะสนุกมากเลยไม่เคยเล่นอะไรที่สนุกแบบนี้มาก่อนเลยเดี๋ยวคราวหน้าพวกเรามาเล่นกันใหม่นะคะ
จริงก็เปล่าคราวหน้าเราจะมากันใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเล่นกันใหม่คราวนี้นะพากันมาเล่นทั้งเมืองแหละ
ในที่สุดก็ครบรอบแล้ว
เหนื่อยจังเลยนะเราจะไปเล่นอะไรกันต่อดีล่ะ
อ้าวเหนื่อยนึกว่าจะกลับบ้านจะไปเล่นต่ออีกเหรอพี่ฝน
ไปเล่นม้าหมุนกันดีไหมอ่ะ
จะไปเล่นม้าหมุนอย่างนั้นเหรอ
เป็นความคิดที่ดีเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะม่าเหมียวเดี๋ยวก่อนนะม่าเหมียวตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วทุกคนได้ยินอาจารย์ม่าเหมียวหรือเปล่า
เหมือนมีใครวิ่งมาตามเราจากข้างหลังเลยพี่ฝน
ทางนี้ครับทางนี้ม่าเหมียวตอนนี้สวนสนุกใกล้จะปิดแล้วแล้วก็ตอนเย็นมากแล้วด้วยทุกคนจะต้องรีบออกไปจากสวนสนุกเร็วๆเลยนะครับม่าเหมียว
อ้าวสวนสนุกทำไมปิดตอนกลางคืนนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะทำไมถึงปิดตอนกลางคืนพวกเรากำลังจะมาดูไฟสว่างสว่างสวยๆนะคะ ไม่ได้ครับไม่ได้ม่าเหมียวสวนสนุกตอนกลางคืนห้ามเข้ามาเด็ดขาดนะม่าเหมียวไม่งั้นอาจจะเกิดเรื่องก็ได้นะม่าเหมียว
ทำไมอาจารย์มะเหมียวไม่ให้พวกเราเข้าตอนกลางคืนล่ะ
ต้องรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะม่าเหมียวไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะม่าเหมียวรีบตามอาจารย์ม่าเหมียวมาเร็วเข้า
อาจารย์มะเหมียวเขาไม่ยอมให้เราเล่นสวนสนุกตอนกลางคืนแฮะพี่ฝน
รีบตามมาเร็วเข้าม่าเหมียวฉันกำลังจะไปปิดสวนสนุกแล้วรีบๆเร็วเข้าเกินก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นนะม่าเหมียว
หมายความว่ายังไงกันเนี่ยทำไมเราเล่นตอนกลางคืนไม่ได้อะ
แปลกๆจังเลยให้เราวิ่งตามออกไปเลยงั้นเหรอ
อืมงั้นเราอยู่แถวนี้ก่อนได้ไหมอะ
ฮะ เป็นความคิดที่ดีงั้นเอาอย่างนี้เราเข้าไปหลบข้างในก่อนดีไหมอ่ะ
หมายถึงในโรงละครน่ะเหรอ
จะเข้าไปหลบกันทำไมล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับอาจารย์ก็ให้กลับบ้านแล้วเราก็กลับกันเถอะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะกลับบ้านกันดีกว่า
ฉันเองก็หิวข้าวแล้วนะเนี่ยข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยกินแต่ขนมอ่ะ
แต่ฉันคิดว่าฉันก็อยากจะดูแสงไฟตอนกลางคืนบ้างนะ
บูบู
โบก็บอกว่าอยากจะดูเหมือนกันนะคะ
บู
เดี๋ยวก่อนมามิจังฟังเสียงโบรู้เรื่องเหรอ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้นะตามเสียงข้างมากนี่เราเข้ามาแอบในนี้กันก่อนดีกว่าไหมอ่ะ
แอบในนี้เหรอครับแล้วอาจารย์มะเหมียวจะไม่ว่าเราเอาเหรอครับเนี่ย
จะดีล่ะค่ะฉันคิดว่าพวกเรากลับบ้านกันเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งอาจารย์มะเหมียวเขาคงแค่ไม่อยากให้เราอยู่ดูไฟตอนกลางคืนน่ะ3 ชั่วโมงผ่านไป
ตอนนี้ดูเหมือนว่าในสวนสนุกเขาจะเปิดไฟกันแล้วนะพวกเรา
นี่ก็ประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วอาจารย์มะเหมียวก็กลับไปแล้วพี่ฝน
ใช่ทุกคนกลับบ้านกันไปหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
อืมใช่แล้วสวนสนุกเนี่ยเปิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราเข้าออกได้อยู่แล้ว
พี่ฝนอยากไปดูไฟสวยๆนะ
ก็นี่ไงก็มองดูอยู่เนี่ย
แต่จะว่าไป สวนสนุกตอนกลางคืนนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันแฮะ
ก็น่ากลัวนะเดี๋ยวพี่เอกออกไปดูให้ก่อนนะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปดูว่ามีคนยังอยู่อีกหรือเปล่าวะดิ
มีใครยังอยู่เหรอ
ไม่รู้ได้ยินเสียงอะแต่ว่าไม่เห็นคนเลยฮึบไหน มี
มีใครอยู่หรือเปล่าฮะ
ค่ะเอ๊ะเออ
อะไร
เออ
เดี๋ยวก่อน
ไหนอะ
นั่นอะไรอ่ะ
กำลังส่องดูอยู่ว่านั่นคืออะไร
คืออะไรอ่ะพี่เอก
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรจริงเปล่า
นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอะ
ทำไมพี่ชายกับพี่สาวยังนั่งอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
พี่ชายกับพี่สาวก็ยังอยู่ใช่ป่ะ
อยู่แต่ว่าที่อยู่กับเขาน่ะแปลกๆอยู่นะ
มีอะไรงั้นเหรอ
แปลกมากแล้วพี่ฝน
ทำไมมีอะไรเหรอ
เพกไปเจอคนแปลกๆมา
เดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรบางอย่างเดินผ่านไปเมื่อกี้นี้เลยพวกเรา
มีคนที่แบบตัวขาวๆทั้งตัวเดินไปเดินมาในสวนสนุกด้วยอ่ะ
อ๋อเขาอาจจะแต่งเป็นมัดคอตก็ได้นะ
ฮะใครจะมาแต่งเป็นมาสคอต
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า พี่ฝนไปดูมั่ง
ฉันว่าท่าไม่ค่อยจะดีละ
ไม่ค่อยจะดียังไงเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรบางอย่าง
มีหลายอย่างเลยฉันเห็นละ
เห็นแล้วเหรอพวกบิ๊ก
เขาเดินกันทั่วเลย
เดินกันทั่วเลยเหรอ
ลองเดินไปข้างหน้านี่นั่นนะ
ไหนอะ
ข้างหน้านะเลี้ยวซ้ายไปก็เจอเต็มเลย
ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไหนอะฉันยังมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยมืดชะมัดเลยพวกเรา
นั่นไง
ฮะอะเด นั่น ใครกันนะ
ทำไมถึงมีคนที่ตัวขาวทั้งตัวยืนอยู่แถวนี้กันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ฝนไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน หรือว่านี่จะคือคุณผีหรือเปล่าคะ
ผมว่าชัวร์แล้วล่ะครับ 100%
เดี๋ยวก่อนนะนี่คือคุณผีในสวนสนุกเหรอ
เป็นช่วงที่ผีเขาจะออกมาอย่างนั้นเหรอตอน3 ทุ่มเนี่ยนะ
งั้นเอาอย่างนี้พวกเรารีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
ไปแล้วเข้าก่อนจะไม่ได้ไป